สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะคะ ที่กำลังรับชมช่องอาณาจักรรถอัลติสนะคะ วันนี้กลับมาพบเจอกับเอมมี่เพชรยนต์อีกแล้วเช่นเคยนะคะ วันนี้เอมมี่นะคะจะมาอัปเดตรถโคโรล่าอัลติสอีกหนึ่งคันเลยนะคะ ที่สภาพดีและไมล์น้อยในบริษัทเพชรยนต์ คันนี้เลยนะคะ เป็นรุ่นโคโรล่าอัลติสนะคะ หนึ่งจุดหก จี โฉม Minor Change นะคะ คันนี้นะเป็นรถปี สองพันสิบหก ปลายปีนะคะ แต่มาจดทะเบียนเป็นปี สองพันสิบเจ็ด ได้รถโฉม Minor Change ไมล์วิ่งอยู่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลนะคะ กับราคาของเราตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะ ได้รถสภาพดีนะคะ สภาพสวย ไมล์น้อย ไมล์แท้ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำนะคะ บอกเลยว่าลูกค้าได้รถคันนี้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจนะคะ ก็ลองชมวิดีโอนี้เลยนะคะ ใครถูกใจก็ลองทักลองโทรนะคะ เข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ หรือสนใจรุ่นอื่นๆ เราก็มีนะคะ ก็เดี๋ยวไปรับชมกันเลยดีกว่านะคะ ก็คันนี้นะคะ เป็นรุ่นโคโรล่าติส หนึ่งจุดหก จี สีบรอนซ์เงินนะคะ สภาพโดยรวมแล้วนะคะ มองผ่านด้วยสายตาเปล่าก็สวยเลยนะ สภาพดีเลยนะคะ คันนี้นะ ไฟหน้าเนี่ยเป็นไฟหน้า Multi Reflector นะคะ เป็นไฟหน้าของรุ่นโคโรล่าติสรุ่น หนึ่งจุดหก จี ก็จะเป็นไฟหน้านี้เลยนะคะ แล้วนี่เลยนะคะ ไฟ แอล อี ดี นะคะ คันนี้ก็จะเป็นตัวของโฉม Minor Change นะคะ ก็จะมีไฟ แอล อี ดี Daytime Running Light มาให้แล้วนะคะ ก็กระจังหน้าของรุ่น Minor Change นี้จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมสองชั้นนะคะ ชั้นบนนี่ก็จะเป็นโครเมียมคาดยาวตลอดหน้าตัวรถเลยนะคะ แล้วก็นี่เลยนะ คันนี้ป้ายทะเบียน ห้ากไก่วแหวน หกศูนย์เก้าสี่ กรุงเทพมหานครนะคะ ก็ได้ป้ายนี้ไปใช้งานนะคะ ใครที่ถูกโฉลกกับเลขพวกนี้ต่างๆนะคะ ก็ลองเข้ามาดูกันได้เลยนะคะ ลองขับกันได้เลย ใครชอบคันนี้ก็แคปป้ายทะเบียนไว้นะคะ แล้วก็ทักมาสอบถามกันได้เลยนะคะโคโรล่าติสถือว่าเป็นหนึ่งรุ่นเลยนะคะ รถเก๋งที่อยู่คู่กับคนไทยมานานมากนะคะ แล้วก็ยอดขายของเขาเนี่ยบอกเลยว่ากระแสตอบรับดีทุก generation นะคะ ดีทุก generation เลยจริงๆนะ ยอดขายทะลุทะลวงมากๆ แล้วก็ปังมากๆเลยสำหรับโคโรล่าติสนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโฉมณโฉมแรกนะคะ ยันโฉมปัจจุบันนะคะ ก็ยังครองสถิติยอดขายที่สูงทุกปีนะคะ ก็นี่เลยนะ คันนี้บอกเลยว่าสีเดิมทั้งคันนะคะ สีไม่เพี้ยนแน่นอนนะ รอยสีรอยอะไรต่างๆ ก็ไม่ไม่เพี้ยนแน่นอน แล้วก็สภาพรอบคันเนี่ยดูเลยนะคะว่า ไม่มีแน่นอนนะคะ รถชนหนักพลิกคว่ำกลับสีรับประกัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะนะคะ คันนี้นะคะเป็นล้อแม็กอลลอยสี two-tone นะคะ เป็นล้อแม็กอลลอยสี two-tone เนาะก็ ดูสภาพล้อแม็กนะคะ แม็กรอบอ่าล้อแม็กเนี่ยไม่เคยมีการกินถนนกินฟุตบาท นะคะ ถือว่าเจ้าของเดิมใช้งานรักษาค่อนข้างจะโอเคเลยนะคะ พร้อมยางกู๊ดเยียร์นะคะ คันนี้ก็ได้ยางกู๊ดเยียร์ที่เป็นสภาพค่อนข้างดีเลยนะคะ วิ่งใช้งานได้อีกยาวๆนะคะ ถือว่าสวยงามนะคะคันนี้นะบอกเลยว่าสภาพค่อนข้าง ดีมากๆเลยเบ้าโช้คต่างๆน้ำมันไม่มีเยิ้มนะไม่มีการชนหนักแน่นอนรับประกันเลยนะคะทุกอย่างสภาพเนี่ยคือเราคัดมาแล้วนะเราทำการ คิว ซี มาแล้วนะคะ ก็คันนี้ฟิล์มรอบคันก็มีมาให้แล้วเนาะฟิล์มเนี่ยเบอร์ประมาณสักสี่สิบ ก็ถือว่าโอเคเลยนะคะไม่มืดจนเกินไปแล้วก็ไม่สว่างจนเกินไปนะคะ ก็นี่เลยนะคะด้านใน ด้านในก็สี two-tone นะคะเป็นเอกลักษณ์ของรุ่นโคราติโฉมนี้เลยด้านในก็จะเป็นสี two-tone นะคะสีดำกับสีเบจคอนโซลด้านหน้านี้ก็จะเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็จะตัดด้วย คอนโซล ตรงกลางนี่เป็นสีเบจนะก็ถือว่าออกแบบมาดีสวยงามนะคะแล้วก็ ออปชันต่างๆเนี่ยก็ปรับเปลี่ยนไปตามรุ่นโฉมเนาะอันนี้ minor change แล้วต่างๆก็คือจะเป็นปุ่ม push start นะคะแอร์นี่ก็จะเปลี่ยนรูปลักษณ์ดีไซน์ใหม่นะคะเป็นแอร์วงกลมเป็นรูปทรงวงกลมนะคะจากของเดิมเป็นสี่เหลี่ยมเนาะคันนี้นะคะพวงมาลัยสีดำหุ้มหนังนะคะก็พวงมาลัยเดิมแท้แน่นอนนะคะรับประกันเลยว่าเดิมแท้แน่นอนนะมี multifunction มาให้นะคะ ก็เดี๋ยวเอาให้ดูใบราคานะคะคันนี้เป็นรุ่นโคราติส หนึ่งจุดหก จี นะคะปี สองพันสิบหก นะคะราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้เลขไมล์วิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน โลนะคะก็ราคาดีนะคะราคาสุอาราคาดีเนาะจัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเริ่มต้นเดือนละ แปดพัน บาทต่อเดือนนะคะดอกเบี้ยพิเศษไปเลยเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า นะคะ คันนี้นะคะก็เป็นเบาะหนังนะคะเป็นเบาะหนังสีเบจหรือสีครีมนั่นเองนะคะเบาะหนังไม่ขาดไม่ยับไม่ยุ่ยนะก็ถือว่าเป็นสภาพ ค่อนข้างจะดีเลยนะคะ ฝ้าเพดานด้านบนก็ไม่มียันอักขระให้เปิดให้ดูแบบว่าดู ดูอาดูเกะกะลูกตาเนาะก็ถือว่าโอเคเลยสวยงามนะคะ เกียร์ออโต้นะคะคันนี้นะเป็นรุ่นโคราติสนะคะก็เป็นเกียร์ออโต้เนาะเกียร์ของ โตโยต้าเนี่ยก็จะเป็นขั้นบันไดอย่างนี้นะคะก็ทำให้เราเข้าเกียร์ง่ายไม่หลงเกียร์แน่นอนนะคะก็แอร์อนาล็อกแบบมือค่ะ เครื่องเล่นเป็นเครื่องเล่น ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ วิทยุนะคะก็คือใช้งานตรงนี้ได้หมดเลยนะจ๊ะ ประตูฝั่งคนขับก็เป็นสีดำนะคะตัดด้วยสีเบจ สวยงามนะคะแล้วก็นี่เลยกระจกทั้งสี่บานนะคะปรับไฟฟ้าส่วนคนขับหนึ่งบานปรับออโต้ค่ะ นะคะนี่เลยเนาะตรงนี้ก็จะเป็นที่เปิดกับด้านหลังนะคะ ก็เปิดตรงนี้ได้เลยเนาะอันนี้เป็นที่เปิดฝากระโปรงด้านหน้านะคะก็อยู่ตรงนี้นะกระจกมองข้างก็ปรับไฟฟ้านะคะของรุ่น Altis หนึ่งจุดหก จี ปีสิบเจ็ดก็ปรับไฟฟ้าหมดแล้วทุกอย่างก็ถือว่า เป็นโชว์ minor change มาค่อนข้างดีเลยนะคะ อ่ะที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังนะคะที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังก็กว้างขวางนะดูสะดวกสบายนะคะแล้วก็ตอบโจทย์มากยิ่งขึ้นนะคะกับไลฟ์สไตล์ตอนนี้นะคะเพราะว่านี่เลยนะคะมีที่ชาร์จแบตมาให้แล้วสำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะคะก็เดินทางไกลนะคะไม่ต้องแย่งชาร์จแบตกันเลยนะคะไม่เหมือนสมัยก่อนก็จะมีชาร์จแบตได้แค่หนึ่ง เนาะอันนี้ก็คือมีสำหรับผู้โดยสารด้านหลังให้ถือว่าโอเคมากๆเลยนะคะ ก็นี่เลยนะคะด้านหลังของเรานะคะก็จะเป็นในส่วนของ ที่เก็บสัมภาระด้านหลังถือว่ากว้างขวางนะสำหรับรุ่นโคราติดคันนี้นะคะรุ่นนี้ก็กว้างขวางเลยสามารถบรรทุกคนนะคะเก็บของเก็บอะไรได้เลยนะเพราะว่าดูแล้วกว้างขวางนะรถคันนี้ไม่เคยผ่านการติดแก๊สมานะคะไม่เคยเป็นแท็กซี่ปลดมานะคะก็เดิมๆเลยนะใช้น้ำมันล้วนนะคะตรวจสอบได้เลยนะจ๊ะ อ่านี่ค่ะก็ ยางอะไหล่ถุงข้อมือแม่แรงนะคะก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะทุกอย่างก็ยังอยู่สภาพเดิมเลยออกจากศูนย์ยังไงก็เป็นอย่างนั้นเลยนะคะถือว่าดีเยี่ยมเลยนะถือว่าดูก็รู้นะว่าเจ้าของเดิมก็ดูแลรักษารถมาค่อนข้างดีนะคะ ไฟท้าย แอล อี ดี นะคะเป็นไฟท้าย Minor Change ของรุ่น Altis หนึ่งจุดหก จี นะคะไฟท้าย แอล อี ดี แล้วก็คิ้วโครเมียมคาดยาวนะคะ ก็สวยงามนะคะสำหรับคันนี้นะป้ายทะเบียนห้ากไก่วแหวนหกศูนย์เก้าสี่กรุงเทพมหานครนะคะ ก็นี่เลย เติมน้ำมันรองรับ อี แปดห้า นะคะ เก้าหนึ่งเก้าห้า นะคะก็ ไม่ใช้ก็ปิดลงไปอย่างนี้นะคะ ไปเดี๋ยวเราพาไปชมของห้องเครื่องกันต่อเลยดีกว่านะคะพาไปชมส่วนของห้องเครื่องกัน มาค่ะนะคะตอนนี้เราได้มาอยู่ในส่วนของห้องเครื่องกันแล้วนะคะเดี๋ยวพาดูรอยน็อตต่างๆก่อนเลยดีกว่านะคะก็รอยน็อตทุกอย่างเนี่ยก็ยังคงสภาพเดิมนะคะไม่เคยถูกการถอดแกะแงะไขแต่อย่างใดนะคะก็นี่เลยนะ ให้ดูกันแบบใกล้ๆกันเลยนะคะว่าสภาพเป็นยังไงสภาพสวยมากๆเลยนะรอยน็อตฝากระโปรงไม่เคยแกะไม่เคยถอดแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะนะคะนี่เลย นะ สติกเกอร์จากโรงงานนะคะก็ ยังอยู่นะตามมกต่างๆเม็ดอาร์คนะคะรอยซีลฝากระโปรงก็ของเดิมจากศูนย์แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นอีกหนึ่งคันเลยนะในโคราติสในบริษัทเพชรยนต์ที่ถือว่าสภาพค่อนข้างสมบูรณ์แล้วก็ดีนะคะแผ่นกันความร้อนก็ของเดิมจากศูนย์นะ นี่เลยนะจ๊ะแล้วก็ นี่เลยอีกฝั่งหนึ่งรอยน็อตต่างๆอ่าให้ดูใกล้ๆเลยรอยน็อตต่างๆนะคะก็ท้าพิสูจน์เลยนะลูกค้าสามารถเอาเลขเครื่องรถของคันนี้นะคะเช็คศูนย์โตโยต้าได้เลยทั่วประเทศนะคะคันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ Dual วี วี ที ไอ เป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันหกร้อย ซีซี อัตราเร่งก็บอกเลยว่าขับสบายสะดวกมันแน่นอนค่ะนะคะเดินทางไกลจิ๊บๆเลยนะสำหรับรุ่นนี้นะคะ คานหน้าทุกอย่างก็สภาพเดิมคานเดิมแน่นอนจากศูนย์นะคะคานนี่เดิมแท้แน่นอนนะคนที่ชมรถเป็นดูรถเป็นเนี่ยดูรถประมาณห้าทีก็น่าจะเข้าใจแล้วเนาะว่ารถคันนี้เนี่ยสภาพเดิมไหมชนมาไหมนะคะก็ มาลองขับได้เลยนะคะคุณลูกค้าขามาลองขับลองชมได้เลยนะคะ โอเคขออนุญาตปิดก่อนเดี๋ยวฟังเสียงฝากระโปรงอึ๊บ อ่าเป็นยังไงคะกับ โคโรล่าอัลติสคันนี้นะคะ ก็ ให้ชมกันไปแล้วเนาะแบบเรียวๆเลยนะคะพาดูรอบคันแบบเรียวๆเร็วๆเลยนะก็เผื่อ คนไหนนะคะลูกค้าท่านไหนนะคะที่ชอบโคโรล่าอัลติสนะคะ หนึ่งจุดหก จี นะคะโฉม Minor Change ปี สองพันสิบหกถึงสองพันสิบเจ็ด คันนี้ราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หก นะคะเบอร์เอมมี่ add ไลน์ก็ได้นะคะอยากมาลองขับอยากมาลองชมก็มาได้เลยนะคะที่บริษัทเพชรยนต์นะคะเปิดใน Google Map ก็จะขึ้นบริษัทเลยนะคะตั้งอยู่ที่มีนบุรีเสรีไทยกรุงเทพมหานครนะคะมาแล้วก็ติดต่อเซลล์เอมมี่ได้เลยนะคะหรือ add ไลน์ได้เลยนะคะที่ คิว อาร์ Code ด้านล่างในแคปชั่นนะคะก็ add ไลน์มาเป็นเพื่อนกันนะคะ โอเคเนาะสำหรับลูกค้าต่างจังหวัดนะคะเราบอกเลยนะว่าเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์นอกสถานที่ทั่วประเทศฟรีนะคะไม่คิดค่าใช้จ่ายเลยนะอยู่จังหวัดไหนก็ออกได้นะคะเรามีบริการส่งรถสไลด์ฟรีทั่วประเทศด้วยนะคะก็ อยากให้ไว้วางใจของเรานะคะว่าของเราเนี่ยเป็นบริษัทชั้นนำอันดับหนึ่งเลยในมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะคะก็มีรถให้ท่านเลือกมากกว่าสามร้อยห้าสิบคันนะคะแล้วก็การันตีด้วยรางวัลต่างๆ ทุกปีนะคะยอดขายของเราทะลุทุกเดือนและยอดเป้าของเราเป้าใหญ่ก็คือทะลุทุกปีเหมือนกันนะคะก็ ฝากไว้ด้วยนะคะเผื่อลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อเข้ามาหาเอมี่ได้เลยนะโอเคสำหรับวันนี้นะคะก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ